ปีนี้มีความกังวลกันในเรื่องของการส่งออกผลไม้นะครับเพราะตลาดใหญ่คือจีนเนี่ยเข้มงวดเรื่องของคุณภาพผลผลิตแล้วก็มาตรการโควิด -19 เพราะว่าจีนมีนโยบายในเรื่องของซีโร่โควิดถ้าเราดูจากการส่งออกที่ผ่านมาเนี่ยช่วงตั้งแต่ต้นฤดูมีการแจ้งเตือนพบการปนเปื้อนของเชื้อโควิด -19 ในทุเรียนกรมวิชาการเกษตรสั่งระงับการส่งออก 13 โรงคัดบรรจุทุเรียนปีนี้เราคาดการไว้อยู่ที่ 720,000 ตันปัจจุบันเนี่ยส่งไปแล้วประมาณ 200,000 ตันสำหรับทุเรียนช่วงนี้ส่งออกวันประมาณ 450 ตู้ตู้หนึ่ง18 ตันเดือนนี้คาดการอยู่ที่ 300,000 ตันถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของโควิดเรื่องของการขนส่งหรือการปิดด่านเราไปได้ที่เป็นห่วงอย่างเดียวคือเรื่องด่านปิดตู้เรือกลับมาไม่ทันระบบโลจิสติกเรามีปัญหานี่แหละล้งก็ต้องมีมาตรการป้องกันโควิดคนของล้งต้องไม่ติดโควิดตอนนี้คือล้งไหนติดโควิดเขาก็แบนล้งนั้นไงถือว่าจีนเนี่ยยังผ่อนผันผลไม้ประเทศไทยเยอะมากถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาคงระงับไปแล้วผู้ประกอบการที่เขาจะต้องพยายามหามาเขาก็พยายามหาหนทางส่งออกเพราะมันเป็นธุรกิจของเขาอะ
ภาวะการตลาดในช่วงนี้เนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้เลยเพราะว่าจากแรกเนี่ยเราพูดเรื่องของโควิดตรวจเราช้ามากแล้วก็มีมาตรการที่เข้มข้นมากทำให้วันหนึ่งเนี่ยเราส่งออกได้ก็ประมาณสัก120ตู้ต่อวันแต่พอมาตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยเริ่มผ่อนเรื่องมาตรการนำเข้าเนี่ยทำให้เราเนี่ยนำเข้าได้เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นด่านบ่อฮันแล้วก็ด่านเรือที่เป็นกวางเจาแต่ว่าความไม่แน่นอนตอนนี้ก็คือรถติดที่หน้าด่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่านทางเรือหรือด่านทางบกเนี่ยก็ใช้เวลา 5-10 วัน สินค้าเนี่ยถ้าเกิดไม่โดนสุ่มตรวจก็ประมาณ 12 วัน ถ้าเจอสุ่มตรวจ 30% ก็ 15-18 วัน ส่วนที่เราโดนสุ่มตรวจนั่นน่ะคือส่วนที่มีความเสี่ยงมาก และทำให้พ่อค้าเนี่ยก็ไม่กล้าจะเสี่ยงเยอะทุกคนไปตามกำลังตัวเองพอเกิดการดีเลย์แล้วเนี่ยของไปก็เริ่มเน่ามั่งเริ่มแตกมั่งนี่คือความเสี่ยงและภาวะคนที่จะไปเสี่ยงก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะราคาสินค้าแพงมากปีนี้ก็ยังถือว่าเราเข้ามาใกล้กลางฤดูแล้วพ้นจุดวิกฤตที่เราคาดเมื่อตอนเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยหรือเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคาดว่ามันจะเลวร้ายมากแต่ตอนนี้มันถูกปลดไปแล้วทางจีนก็ช่วยเราจริงๆแต่ว่าไม่ได้แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ว่าพฤติกรรมที่จีนเขาตรวจให้เราเนี่ยรู้สึกได้ว่าของผ่านด่านเข้าได้เยอะขึ้นแต่เรามีปัญหากับเวียดนามเรื่องสินค้าผ่านแดนที่จะไปขึ้นรถไฟผิงเสียงไปเมืองจีนเนี่ยพอหมดสัญญาเนาะเขาก็ไม่ต่ออายุสัญญาให้ผ่านแดนสิ้นเดือนพฤษภาที่กำลังจะถึงเนี่ยทุเรียนก็ไม่สามารถผ่านแดนได้ถ้าเกิดรัฐบาลจะช่วยเนี่ยก็คือเรื่องของ การจราจรที่อยู่ในท่าเรือตอนนี้ก็เริ่มแออัดขึ้น แล้วก็การเจรจากับเวียดนามที่กำลังจะปิดด่านอยู่เนี่ยเท่ากับว่าเรามีของเข้าไปในเวียดนามไม่ได้ละ เพราะว่ารถติดสินค้าเวียดนามติดอยู่ที่นั้นเยอะมาก คนก็ไม่กล้าไป